สวัสดีครับทุกคนวิดีโอนี้นะครับก็เป็นวิดีโอที่ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการเชื่อมต่อฐานข้อมูลใน NodeJS application นะครับแล้วก็วิธีการดึงข้อมูลมาแสดงที่หน้าเว็บนะครับก็จริงๆวิดีโอที่แล้วเนี่ยผมสอนพื้นฐานใช่ไหมในเรื่องของการ set up project นะครับก็วันนี้จะพามาดูว่าถ้าเราอยากจะทำงานกับฐานข้อมูลเราจะทำยังไงนะครับโอเค อันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีนะครับก็คือจะเป็นตัว เซิร์ฟเวอร์นะครับผม ซึ่งผมก็ใช้เป็น Laragon นะครับผม นี่เลยนะครับทีนี้นะครับเราก็จะมาติดตั้งตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเรากลับมาที่ VS Code นะฮะ แล้วผมจะเปิด Terminal ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งในการที่เราจะทำงานกับฐานข้อมูลเนี่ยก็คือเราจะต้องติดตั้งแพ็กเกจเพิ่มเติมนะครับก็ จะเป็นแพ็กเกจชื่อว่านะครับใช้คำสั่ง npm i นะครับแล้วก็ เราจะติดตั้งเป็นแพ็กเกจตัวนี้นะครับ mysql2 นะครับก็กด enter เลย นะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนทีนี้ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราไป สร้างฐานข้อมูลนะผมก็จะมาที่ database นะครับ ตรงนี้ทุกคนจะใช้เป็น XAMPP หรือของอะไรก็ได้นะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะ ล็อกอินเข้าไปนะครับแล้วก็มา new นะครับสร้างฐานข้อมูลชื่อว่า node.js _db แล้วกัน collation ผมก็จะเลือกเป็น utf 8 mb 4 general ci นะครับ เดี๋ยวก่อนอยู่ประมาณด้านล่างนะ นี่ครับก็กด create ไปเลย โอเคทีนี้ก็มาสร้างตารางผมจะสร้างชื่อว่า users แล้วก็จะมีคอลัมน์สัก 3 แล้วกันนะครับ create ไปคอลัมน์แรกก็คือจะเป็น id นะครับเป็น int นะครับ index เป็น primary นะครับผมแล้วก็เป็น auto increment นะฮะ จากนั้น field ที่2นะครับก็คือจะเป็น name นะครับเป็นวาชา เอาสักประมาณ50แล้วกัน นะฮะแล้วก็ อีเมลนะครับอันนี้ก็จะเป็นวาชา สักประมาณ100นะครับ หรือเดี๋ยวผมเอาชื่อสัก100ด้วยแล้วกันโอเคตามนี้เลยนะครับก็ให้ทุกคนนะฮะกด save ไปเลยนะครับปึ๊บ ทีเนี้ยก็มา insert ค่าเข้าไปนะครับก็มาใส่ ชื่อนะผมใส่เป็น John Doe นะครับคนแรกอีเมลก็ johndoe@gmail.com คนที่2นะครับก็คือเป็น Jane Doe แล้วก็ janedoe@gmail.com โอเคเอาสัก2 user แล้วกันนะครับก็กด go เลย ปึ๊บมาดูที่Browse นะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้เรามีข้อมูลแล้วนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับก็คือเดี๋ยวเรามาทำการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลก็มาที่ VS Code เลยนะครับ แล้วก็มาที่ app.js นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คืออันดับแรกนะฮะเรามาด้านบน เราจะต้องมีการ require นะครับตัว MySQL package เข้ามาก็สร้างตัวแปร MySQL นะครับ แล้วก็ require mysql2 นะครับจากนั้นเนี่ยเราจะมาเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับ ก็เดี๋ยวด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ด้านล่างตัว app.set นะฮะ จริงๆ เดี๋ยวเราสร้างด้านบนตรงนี้ก็ได้นะ เออ นะครับ ก็ให้สร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่า db นะครับ แล้วก็เราจะมีการเรียกใช้ตัว MySQL นะครับ แล้วก็ใช้ method นะครับ create connection นะครับผม จากนั้นก็จะมีการกำหนด config ค่าต่างๆนะครับ อย่างเช่น host ก็คือเราจะใช้เป็น localhost นะครับ แล้วก็ user ของฐานข้อมูลก็คือเป็น root นะครับ password นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นใส่เป็นค่าว่างนะครับ แล้วก็ฐานข้อมูลนะครับ ชื่อฐานข้อมูลที่ผมสร้างเมื่อกี้ก็คือ nodejs_db นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมีการนำตัว db มา แล้วก็ใช้ method connect นะครับ เพื่อที่เราจะเช็คการเชื่อมต่อนะ ก็จะมีการรับนะครับ เป็น parameter 1 ตัวนะ ตรงนี้เป็น callback function นะครับ เราก็จะมีการเช็คว่าถ้าเกิดมี error ผมก็จะ console เอาเป็น console error นะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความ error ว่า error connecting to the database แล้วก็ตามด้วยตัวข้อความ error message นะครับ จากนั้นก็สั่ง return ก็คือหยุดการทำงานเลยนะครับ โอเค แต่ถ้าเชื่อมต่อได้อะผมจะมี console log ว่า connected to my SQL database successfully นะครับ โอเคนะครับทุกคน ก็ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าทุกคนกลับมาดูนะฮะที่ตัว terminal ตัวแรกที่เราใช้ run application ของเรา ก็จะเห็นว่า connected to MySQL database successfully เพราะว่าถูกต้องนั่นเองนะครับ โอเคนะ ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการดึงข้อมูลนะครับทุกคนอย่างเช่นตรงนี้ก็คือผมมีเป็นหน้าเว็บตามนี้ใช่ไหมซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า home เดี๋ยวผมเนี่ยจะมีการดึงข้อมูลมาแสดงนะครับ ก็จริงๆเราจะไปที่ route ในส่วนของหน้าแรกก็คือ app.get slash ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะสร้างนะครับคำสั่ง SQL หรือว่า query ได้เลย ก็คือเดี๋ยวผมจะสร้างตัวแปรชื่อว่า SQL นะครับ แล้วก็ผมจะใช้คำสั่ง SQL ก็คือ select star from นะครับ ก็คือเป็นการเลือกจากตารางข้อมูล users ใช่ไหมครับ โอเค แล้วก็เราจะมีการนำนะครับ เอาตัว db มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ method นะครับ query นะแล้วก็จากนั้นเนี่ย เราจะมีการส่งนะครับ เป็นตัว คำสั่งที่เราจะเอาไป execute หรือว่าประมวลผลนะครับ ก็คือ SQL ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะมีการรับค่ามานะครับ callback function ตรงนี้จะมี error กับ result นะครับ แล้วก็return นะครับ ซึ่งเราจะมีการเช็คก่อนว่าถ้าเกิดมี error นะฮะ ผมก็จะให้มัน throw error เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มี error ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมตัดโค้ดในการ render หน้า home นะ ก็คือเราตัดเข้ามาข้างในนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะมีการส่งค่าไปก็ตรงนี้นะฮะ ตรงปีกกาตรงเนี้ย ซึ่งตอนนี้เรามีการส่งค่าอะไรไปก็คือเป็น title ใช่ไหมส่งไปที่หน้า home แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะส่งอีกค่าหนึ่งไปก็คือจะเป็นชื่อว่า users นะครับ เป็น property users แล้วก็เราจะส่งค่าจาก results ไปตามนี้เลยนะครับ ทีนี้พอเราส่งค่ามาปุ๊บ เราก็สามารถนำค่าตรงนี้นะครับ ไป loop แล้วก็เอามาแสดงที่หน้าเว็บได้นะครับ ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้า home ก็ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีจริงๆก็คือ เดี๋ยวเราจะสร้างนะครับเป็นตารางขึ้นมาก็ได้อ่ะสร้างตาราง table นะครับ แล้วก็จะมี th นะครับ ข้างใน th ก็จะมี tr แล้วก็ th นะครับ ก็คือเราจะมีในส่วนของ id ใช่ไหมนะครับ แล้วก็จะมีชื่อนะครับ โอเค name นะครับ แล้วก็จะมีอีเมลนะครับ แล้วก็ถัดจาก th เนี่ยก็คือจะเป็น t body นะครับ ก็จะมี tr แล้วก็มี td ซึ่งตรงนี้นะครับ ตัว tr เนี่ยจะเป็นตัวที่เราจะ loop ข้อมูลแล้วก็เอามาแสดงนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวให้ทุกคนเปิดปิดแท็ก EJS เลยนะครับ แล้วก็เราจะเอาค่าที่เราส่งมาก็คือเป็น property users ตรงนี้นะครับ เอามา loop นะฮะ loop โดยการใช้ for each นะครับ โอเคนะครับ for each แล้วก็รับ parameter มา 1 ตัว จากนั้นก็ return แล้วก็ปีกานะครับ โอเค ทีเนี้ยด้านล่าง tr ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ เปิดปิดแท็ก EJS นะครับ แล้วก็ตัดตัวนี้มาปีกากับวงเล็บนะครับ ตัดมาปึ๊บ โอเคนะครับ ทีเนี้ยเราก็สามารถเอาค่ามาแสดงได้แล้วนะครับ ใน td ตรงนี้ก็คือตัวแรกเลยจะเป็น id นะฮะ เราก็จะเปิดปิดแท็กแบบนี้นะครับ มีเท่ากับด้วยนะ ก็จะหมายถึงว่าเป็นการแสดงผลข้อมูลออกมานะครับ ซึ่งไอตัวที่เราใช้แบบเนี้ยที่มันไม่มีเท่ากับเนี่ย ก็คือเราจะมีการเป็นการเขียน logic code นะครับแต่ถ้าเราต้องการแสดงข้อมูลใน EJS ก็คือจะมีเท่ากับแบบนี้ โอเค แล้วก็เราจะดึงนะครับตัว parameter user มา แล้วก็เข้าถึงค่านะครับ ซึ่งตรงเนี้ยค่าที่เราจะเข้าถึงจริง ๆ มันก็คือจะเป็น field ในตารางตรงนี้นะฮะ ก็จะมี ID มี name มี email นะครับ โอเค ผมก็จะ dot id copy มาอีก 2 ตัวนะครับ ก็จะมี name แล้วก็ email โอเคนะครับ ก็ลองกด save ดูนะครับทุกคน ลองกลับมาดูที่หน้าเว็บนะครับ refresh นี่ครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าข้อมูลนะครับที่เรามีการดึงมาจากฐานข้อมูลจากตาราง users เนี่ย ก็แสดงขึ้นมาที่หน้าเว็บแล้วนะครับ เห็นไหมนะครับว่าง่ายนิดเดียวนะครับโอเคนะครับ ก็วิดีโอนี้ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ มาสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็นี่แหละเป็นวิธีการนะครับที่เราใช้เชื่อมต่อฐานข้อมูล MySQL กับ NodeJS นะครับ ก็คือจะมีการใช้เป็น package MySQL2 นะครับ แล้วก็จะมีการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ โดยการใช้คำสั่งนะครับ create connection แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการเชื่อมต่อนะ เช็คการเชื่อมต่อนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ query ข้อมูลจากฐานข้อมูลก็คือสามารถใช้ db.query ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นการส่งค่าไปที่หน้านะครับ ก็คือหน้านี้หน้า home ซึ่งหน้า home เราก็เอาค่ามาแสดงตามนี้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็จะเห็นว่าง่ายมากๆนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นวิธีการที่เชื่อมต่อฐานข้อมูลใน NodeJS ที่อยากจะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้กันในวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยววิดีโอหน้าเนี่ยผมคิดว่าผมจะพาทุกคนลองมาทำเป็นระบบ CRUD กันก็คือเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลใน NodeJS นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง ก็สำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นกำลังใจและอยากจะ support นะครับให้จารย์โอมเนี่ยได้ผลิตคอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับจารย์โอมได้นะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์ดีๆ จากคอนเทนต์ที่จารย์โอมสร้างให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับผมแล้วเจอกันครับ